สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคา เหมาคอกยกฝูงพี่น้องครับ เป็นบราหมันลูกผสมชาโรเล่ลูกผสมนะฮะ แล้วก็มี วัวไทยปะปนอยู่บ้างนะครับ ไม่กี่ตัวนะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลหกสิบสองตัว นะฮะ หกสิบสองตัวพี่น้องครับ หกสิบสองตัวแบ่งเป็นเพศ เมีย สี่สิบสี่ นะฮะ เพศเมียสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เพศผู้สิบแปดตัวรวมพ่อพันธุ์คุมฝูงด้วยพี่น้อง นะฮะ รวมพ่อพันธุ์คุมฝูงด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ท้องประมาณยี่สิบห้าตัว อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของวัวนะครับ เป็นข้อมูลจากเจ้าของวัวท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะครับที่เหลือคือ อ่าระบุจำนวนเดือนไม่ได้คำว่าท้องแก่เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับนะฮะอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะคลอดแล้วนะครับที่เหลืออีกสิบแปดตัวเนี่ยคือท้องนะครับแต่ว่าระบุ จำนวนเดือนไม่ได้เพราะว่าใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงพี่น้องครับ นะฮะ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมบอกราคาก่อนเลยพี่น้องนะฮะ หกสิบสองตัว เมียสี่สิบสี่ ผู้สิบแปด ท้องประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาท เอาละครับพี่น้องครับหนึ่งล้านสามแสนบาทพี่น้องจะได้แบบไหนไปบ้างวันนี้ผมพาดูทุกตัวเลยนะครับ ไปติดตามกันครับผม เอาละครับผมจะเริ่มจากคอกหลักคอกแม่บล็อกแม่พันธุ์นะฮะ คอกนี้เนี่ย ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตัวพี่น้องนะแล้วก็ส่วนมากในนี้คือท้องหมดแล้วนะครับ ในนี้ส่วนมากคือท้องหมดแล้วนะฮะมีแม่เลี้ยงลูกอยู่แค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยท้องเกือบทั้งหมดนะครับ ท้องเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม ดูเนื้อดูตัวนะฮะ เนี่ยครับ ดูเนื้อดูตัวใกล้ๆเดี๋ยวผมให้ดูพ่อพันธุ์คุมฝูงก่อนเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปดูตัวอื่นพี่น้องดู นี่ฮะ เป็นพ่อพันธุ์ เลือดร้อยนะครับมีใบนะฮะ พ่อพันธุ์เลือดร้อยมีใบเพชรครับผมใช้ตัวนี้แหละครับทับอยู่นะฮะ ใช้ตัวนี้ผสมจริงอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาด้วยนะครับเกิดจากแม่ ธรรมดานี่แหละพี่น้องแต่ว่าลูกส่งลูกสวยมากนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ เอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ก่อนนะฮะ อัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับ ไข่สวย ไข่สวยมากพี่น้อง นะฮะเนื้อตัวเนื้อหนังโครงสร้างหนึ่งร้อยหกสิบบวกครับตัวนี้ นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบบวกนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยมีใบเพชรครับผมตัวนี้ นะฮะ นี่ครับ อ่า นั่นนะครับผม นั่นแหละครับพ่อพันธุ์นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ทีนี้มาดูเฟรมวัวที่เป็นชุดแม่บล็อกแม่พันธุ์ก่อนนะครับก่อนที่จะไปพาไปดูชุดอื่นๆนะฮะ ก่อนที่จะพาไปดูชุดอื่นๆดูชุดนี้ก่อนชุดแม่บล็อกแม่พันธุ์ เฟรมวัวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกมีแน่นอนพี่น้องนะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยยังไม่เจอตำหนินะครับ ยังไม่เจอตำหนิดูอย่างแม่นี้อ่ะเนี่ยครับใกล้ๆชัดๆวัวสมบูรณ์ดีมากอ๋อมีหนึ่งตัวพี่น้องครับ หางขาดนะฮะมีหนึ่งตัวนะครับหางขาด อ่ามีหนึ่งตัวครับผม ถัดมานี่ ใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลย แม่บล็อกแม่พันธุ์ชั้นดีนะครับนี่ ดูแม่นี้นะฮะแดงโบ๊ทนะครับเป็นวัว อ่าบามันลูกผสมนะครับ ดู ลูกที่เกิดใหม่จากพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนั้นครับผม ดูนะครับ รูปทรงรูปร่างใช้ได้เลยพี่น้องเนี่ยดูใกล้ๆ เนี่ยฮะนี่คือเกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับอ่าตัวล่าสุดเลยที่เพิ่งคลอดออกมาคือตัวนี้แหละนะฮะ เอาละครับใกล้จะได้เวลา อาหารเย็นแล้วนะฮะ ครับผมพี่น้องครับผมให้ดูตัวอย่าง ลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูง อีกสัก สองสาม ตัวพี่น้องดู นะฮะเกิดจากแม่แบบที่ได้ถ่ายทำให้ดูนั่นแหละครับ นี่ดูตัวนี้ ดูนะครับผม เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะฮะรูปร่างรูปทรงเนี่ยใช้ได้เลยพี่น้องนะฮะนี่ก็ตัวสีเทานี่ก็เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับแล้วก็แม่บล็อกใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆในคอก <coughs> กำลังกินอาหารอยู่เป็นชาโลเล่นะครับสองตัวนั้นก็ท้องแล้วนะครับ แล้วก็ในคอกนี้ นี่ฮะแบงกัสดำตัวนั้นแล้วก็ชาโลเล่แม่นั้นที่เห็นหลังไวๆอยู่นั้นก็ท้องแล้วครับผมท้องแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยฮะ ครับผมถัดมาก็เป็น แม่สีดำแม่นี้นี่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า นะฮะแต่ว่าโครงสร้างเนี่ย สวยใช้ได้เลยทีเดียว ดูลูกนะครับ ลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูง สวยมากพี่น้องสวยจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นรุ่นบ้าง อ่ารุ่นนี้คือจับหย่านมแล้ว นี่ฮะ เนี่ยครับที่อยู่ในคอกเนี่ยนะมีประมาณสิบตัวนะครับวัวรุ่นรุ่นไซส์แบบนี้เนี่ยมีประมาณ เอ่อ ยี่สิบตัวพี่น้อง นะฮะ มีประมาณยี่สิบตัวครับ รวมกับที่ยังอยู่ในนมด้วยเนี่ยประมาณห้าตัว นะครับอยู่ในนมประมาณห้าตัวครับแล้วก็ หย่านมแล้วนะฮะรุ่นหย่านมถึง สิบเดือนสิบสองเดือนสิบสามเดือนเนี่ย รวมๆแล้วยี่สิบตัว แล้วก็แม่กระทบใหญ่แม่นี้อีกแม่หนึ่งนี่ นะครับตัวนี้เนี่ย มีร้อย สี่สิบบวกร้อยห้าสิบนู่นแหละครับพี่น้องดูนะฮะ นะครับผมพยายามจะอยู่มุมนี้เพราะว่ามันไม่ย้อนแสงนะพี่น้องนะ อ่า นี่ครับ รุ่นที่ เป็นวัวรุ่นที่จับหย่านมแล้วนะครับก็ไซส์ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ เห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับผม นี่ครับที่เป็นวัวรุ่นนะ เป็นวัวรุ่นที่จับหย่านมออกมาแล้วเพศผู้เพศเมียเนี่ย คละคละกันไปนะครับคละกันไปนะฮะอย่างที่บอกนะครับหกสิบสองตัวเนี่ย เพศเมียสี่สิบสี่เพศผู้สิบแปดนะครับเพศผู้สิบแปดรวมกับ พ่อพันธุ์คุมฝูงด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ ครับผมถัดมาอีกคอกหนึ่งพี่น้อง ก็เป็น วัวรุ่นที่จับแยกนมออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ รูปร่างโครงสร้าง ก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับกับราคานี้นะ ราคาณ ปัจจุบันนี้ราคาที่วัวกำลัง ลงสุดๆแบบนี้พี่น้องนะครับ ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตกตัวหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น พี่น้อง นะฮะ ตกตัวหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่น นิดๆนี่ฮะ แม่บล็อกโครงสร้างใหญ่ๆอยู่ตรงนี้มีอีกสองตัวและที่เหลือก็เป็นวัวรุ่นๆนะครับนี่ฮะ อ่า มุมนี้ก็ยังมีนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผมอย่าง สีดำตัวนี้ก็ น่าจะพร้อมเข้าขุนแล้วด้วยพี่น้องนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดูคอกใหญ่คอกรวมแล้วก็ สรุปคลิปตรงนั้นเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับดูด้านหน้าด้านข้างเสร็จแล้วมาดูช่วงท้ายบ้างนะครับตัวแรกเลยแถวแรกอันนี้เป็นคอกใหญ่คอกรวมที่ผมถ่ายตอนแรกนะครับ ตัวที่หนึ่งสภาพเป็นแบบนี้เลยพี่น้องถัดมาไล่เลียงวัวเนี่ยเฟรมใกล้เคียงกันมากอ่ะดูอย่างสามแม่นี้พี่น้องท้ายส่วนสูงเสมอกันเป๊ะเลยนะฮะถัดมาก็คือพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูงผมได้แนะนำไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับมีใบเพชรนะฮะ อ่า ถัดมาก็ยังเป็นชุดแม่ท้องละครับแม่บล็อกแม่ท้องนะฮะ อ่าผมย้อนกลับมาสักนิดนึงเนี่ยฮะ ท้อง นมลงแล้วพี่น้องบางตัวนะครับที่บอกว่าท้อง เจ็ดแปด เดือนท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับ แล้วก็ ท้องที่ระบุ เดือนไม่ได้เนี่ยอีกประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ตัวนู่นแหละนะฮะ อีกประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ตัวเลยนะครับผม ตัวเล็กที่อยู่ในนมนะฮะประมาณห้าตัว นะครับตัวเล็กที่ยังกินนมอยู่ประมาณห้าตัวนะครับที่เหลือก็เป็นวัวรุ่นนะครับวัวรุ่นเนี่ยจะรวมทั้งหมดตัวผู้ตัวเมียรวมกันนะครับที่เป็นวัวรุ่นนะ อ่าตัวผู้ตัวเมียรวมกันเลยอ่าดูชุดนี้พี่น้องนี่ฮะ วัวไม่ขี้เหร่นะครับ วัวไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ราคาถัวเฉลี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับนี่ ดูครับแม่นี้ก็โอ้โหท้องโยแล้วนะครับ นะคงอีกประมาณเดือนหรือสองเดือนก็น่าจะคลอดแล้วครับผม ดูฮะ นี่ครับ อ่าถัดมาตรงนี้ก็ เฟรมวัวมีหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบอะครับ นะฮะ นี่เป็น วัวไทยที่ผมบอกเมื่อต้นรายการนะครับมีมีปนอยู่ประมาณสองตัว นะครับมีปนอยู่ประมาณสองตัวนะครับผม นี่ตัวนี้ ลูกเพิ่งคลอดอาจจะห่วงลูกสักนิดนึงครับอ่า นี่ครับแม่แบบเนี้ยพี่น้องแล้วก็ผสมกับพ่อพันธุ์ผสมตัวแล้วก็ได้แบบนี้ออกมา ก็ที่เหลือก็เอาไปลุ้นเอาละครับว่า ลูกจะได้ออกมาแบบไหนนะครับผม ครับผมช่วงสุดท้ายจริงๆครับ อ่า ต้องบอกว่าที่นี่เลี้ยงด้วยหญ้าจริงๆพี่น้องนะฮะหญ้าสดเลยหญ้าตัดสดๆกินสดๆเลยนะครับนะแล้วก็มีฟางเสริมนะครับพี่น้องได้ไปไม่ต้องกลัวนะครับว่าวัวจะกินหญ้ากินฟางไม่เป็นนะครับนี่ฮะดู ด้านหน้ารางอาหารนะครับให้กินจนล้นล้นรางออกมาเลยพี่น้องนะครับให้กินจนล้นรางออกมาเลยนี่พ่อพันธุ์ใกล้ๆเป็นแบบนี้นะครับ อ่าพ่อพันธุ์ใกล้ๆเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ทางฟาร์มนะครับ บอกว่าถ้า ซื้อตอนนี้ปิดตอนนี้นะครับ ในช่วงระยะเวลา ไม่หลายวันเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะครับแถมฟางให้ทั้งหมดเลย นะฮะฟางประมาณร้อยก้อนได้นะครับ แถมให้เลยแต่ว่ามาขนเอาเองนะฮะมาขนเอาเองนะครับ ราคาที่บอกนะครับเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ หกสิบสองตัว นะครับท้องประมาณยี่สิบห้า นะฮะเพศเมียเนี่ยสี่สิบสี่ เพศผู้สิบแปดอยู่ในนมห้าตัว รุ่นรุ่นประมาณยี่สิบตัวนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเป็นข้อมูล ที่คนเลี้ยงนะครับให้มานะฮะ นะครับผม ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทพี่น้อง นะฮะหนึ่งล้านสามแสนบาทสนใจโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับผมวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว หาวัวดีๆวัวราคาถูกๆแบบนี้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมจนจบคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ